สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ผมจัดคลิปหลังเที่ยงคืนอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรประกันพระแท้ของเซียนพระชื่อดัง ปู่โต๊ะนัมเบอร์วันณปัจจุบัน คือคุณเอ็มหัตถ์เทพนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครในประเทศไทยสายหลวงปู่โต๊ะที่จะไม่รู้จักคุณเอ็มหัตถ์เทพอีกแล้วณปัจจุบันนี้หากเพื่อนๆได้เช่าพระหลวงปู่โต๊ะจากคุณเอ็มหัตถ์เทพ คุณเอ็มก็จะออกบัตรรับประกันให้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าพระองค์นี้เป็นของคุณวัดพะเยานะครับ ถูกนำมาประมูลอยู่ในเว็บไซต์จีพระที่ทุกท่านเห็นก็คือ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะออกที่วัดสารครืนนะครับ จัดได้ว่าเป็นจัมโบ้หนึ่งของวัดสารครืน ออกไล่เลี่ยกับพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งของวัดประดู่ฉิมพลี ถือว่าเป็นพิมพ์หายากนะครับ จะบรรยายให้ฟัง ด้านหน้าเป็นกนกข้าง แต่ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเห พิมพ์นี้จะหายากมากกว่าหลังยันดวงหลายเท่าตัวนัก จุดหายากอีกจุดหนึ่งของพระรุ่นนี้ก็คือเป็นตะกรุดหลังนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ย เป็นตะกรุดหลังคือยังไงครับพี่โบ ปกติพระรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตะกรุดใต้ฐาน จะมองไม่เห็นตะกรุดทางด้านหลัง แต่องค์นี้เป็นตะกรุดหลัง แถมยังเป็นยันตรีอีกต่างหาก ก็คือเป็นหายากซ้อนหายากเข้าไปด้วย เรามาแบ่งดูกันนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือด้านหน้า จะมีคราบของตังอิ้วผุดขึ้นมาเป็นจุดๆ เนื้อแกร่งทีเดียวครับ กระหนกข้างชัดเจน ส่วนด้านหลังตามตำแหน่งที่ลูกศรชี้จะเป็นจุดฝังตะกรุด และเป็นหลังยันตรีนิสิงเห คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขการรับประกันกันบ้าง ผมจะขยายบัตรให้เห็นชัดๆนะครับ เอาละชัดเจนแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดูง่าย บัตรนี้บอกว่าพระเนื้อผงยอดนิยมพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงใบลานปีพ.ศ. 2521 หลวงปู่โต๊ะวัดสารครืน จังหวัดกรุงเทพ พร้อมกับมีลายเซ็นของคุณเอ็มหัตถ์เทพ ออกให้ณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ครับท่านผู้ฟัง ด้านหลังนี้บอกว่าเป็นพระแท้ 100% บอกชื่อพระเรียบร้อย เป็นเนื้อผงใบลานบวกด้วยเลี่ยมทองนะครับ ราคาที่คุณเอ็มหัตถ์เทพขายออกมาคงจะอยู่ที่ 42,900 บาทถ้วนนะครับ ขายมาเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ก็คือวันวาเลนไทน์นี่เอง ส่วนหลักใหญ่ใจความเงื่อนไขการรับประกันมีดังนี้ ข้อ 1 ในกรณีที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นพระเก๊ คุณเอ็มยินดีจะคืนเงินเต็มจำนวนไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับ ทุกวันทุกเวลา เงื่อนไขนี้เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าพระเนี่ยจัดอยู่ในประเภทแท้ดูง่าย คราวนี้มาดูเงื่อนไขที่ 2 ในกรณีที่นำพระมาคืนทางร้านจะหัก 30% หมายถึง 30% ของเงิน 42,900 บาทนะครับ อยากรู้เป็นเงินเท่าไหร่เพื่อลองเคาะดู หัก 30% จากราคาที่เช่าไป และจะรับเช่าคืนในระยะเวลา 1 เดือนเท่านั้น โดยพระจะต้องอยู่ในสภาพเดิม ความหมายก็จะมีข้อย่อยอยู่ในข้อใหญ่นะครับ ก็คือถ้านำพระมาคืนภายใน 1 เดือน และอยู่ในสภาพเดิมจะหักอยู่ที่ 30% เป็นยังไงบ้างครับ คงจะได้ความรู้กันไปแล้วนะครับว่าถ้าเช่าพระจากคุณเอ็มหัตถ์เทพ ก็จะได้บัตรแบบนี้มา ผมเองก็ยังไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปเช่าพระจากคุณเอ็มเลย ถ้าเกิดว่าถูกหวยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คงจะต้องไปทำความรู้จักออกคลิปกับคุณเอ็มสักทีครับ อาจจะทำทีเป็นไปขายพระอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็ขอจบไปก่อน ขอขอบคุณคุณวัดด้วยนะครับ เจ้าของรูปพระที่อยู่ในเว็บจีพระ และผมก็จะทิ้ง Link ไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเช่าพระองค์นี้ในเว็บจีนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ